สวัสดีครับ อ่า พ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เรื่องเล่านะครับ อี พี สิบ นะครับ ก็หลังจากเราได้เล่าอะไรนะเกี่ยวกับเรื่อง ผีสางนางไม้ไปเสร็จแล้วก็แล้วก็เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะวันนี้ก็มาคุยเรื่องยากันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ใครทานข้าวอยู่อะไรกูก็อยู่ก็อย่าเพิ่งเปิดฟังนะครับเพราะเดี๋ยวจะทานข้าวไม่ลงไม่ใช่อะไรนะครับ ก็ ทานข้าวเสร็จก่อนค่อยเปิดฟังนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เมื่อสมัย อ่าเมื่อสามปีเนาะ สามสามสี่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมปวดปวดท้องผมก็เข้าห้องน้ำนะครับ เข้าไปถ่ายนะครับ รู้สึกแสบทวารหนักนะครับ เอ๊ะเป็นอะไรนะครับ พอก็จกไปส่องดูอ้าว กลายเป็นอ่าริดสีดวงครับ เป็นแผลนะครับ เป็นแผลมีเลือดมีอะไร เอ๊ะจะทำยังไงดี คิดไม่ออกจะไปหาหมอดีไหมตอนนั้นก็ อืม มันก็ยัง ไม่มั่นใจว่าจะไปหาหมอดีไหมทำไปมา เอ๊ะ ไหนลองเอายาทาแผลนะครับ ยาเหลืองนะครับ ที่แผลทาแผลสดอะนะครับ ลองมาทาดูสินะครับ อ่าเป็นเป็นขวดแบบนี้นะครับแต่ไม่เอ่ยชื่อนะครับ เป็นเป็นขวดสีส้มนะครับ อันนี้ อันนี้ขวดสีเหลืองไงจริงๆขวดสีส้มผมโยนทิ้งไปแล้วนะครับ เป็นขวดสีเหลืองนะครับ หาซื้อได้ตามร้านยาตาม ห้างสรรพสินค้านะครับ เล็กๆนะครับ เอ่ยชื่อไม่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเอานะครับ แล้วก็ยี่ห้อนี้ก็ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าก็เอ่ยชื่อได้แค่ว่าเป็นยาสีเหลือง นะครับ ยาเหลืองเรานี่นะครับ ทาแผลสดนะครับ ก็เอามาแล้วก็มาใส่นะ cotton bud นะครับ ใส่ cotton bud แล้วก็ทาทาตรงแผลนั่นแหละ ตรงเป็นริดสีดวงนะครับริดสีดวงมันจะเป็นแผลบางทีมันก็เป็นตุ่มๆเป็นก้อนๆนี่ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้คือเราเฉพาะทาภายนอกนะครับ ที่ว่าเรามีถึงแล้ว นะครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ทาไป ประมาณสักทาไปเลยเอ้าสองสามวันเริ่มยุบนะครับ ทาไปเรื่อยๆสองสามวันยุบไป ทาไปเรื่อยๆประมาณ สิบห้าวันหรือถึงเดือนหนึ่งครับ หายนะครับ อันนี้อันนี้สำหรับผมนะครับ หายนะครับ บางทีการเป็นริดสีดวงนี่บางทีคนบางคนก็บอกกินอะไรนะ อ่าว่านเพชฌฆาตมั่งยานู่นยานี่มั้งครับบางคนก็ไม่หายนะครับ บางคนก็บอกเอายาเพชฌฆาตปั้นใส่กับมะขามเม็ด เป็นลูกกรนะครับกลืนก็ไม่หายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหนักๆจริงๆนะครับ ถ้าเป็นภายในมั่งอะไรเนี่ยก็สมควรไปพบแพทย์เนาะเพราะว่า แพทย์เขาผ่าตัดแล้วก็จะมัดอะไรก็หายเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้อันนี้ไม่ต้องไปพบแพทย์คือลองใช้ดูนะครับ แต่ผมใช้เป็นผมผมเคยใช้นะครับ คือผมใช้ได้ประมาณครั้งแรกนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งหายนะครับ พอหายเสร็จนะครับ ประมาณอีกสามปีนะครับ ครั้งแรกหายไปแล้วนะครับ อีกสามปี สามปี ก็กินไปเรื่อยกินของหมักของดองกินอะไรอะไรเงี้ย ทานแอลกอฮอล์บ้างเป็นด้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีของทะเลอะไรเงี้ยครับ ก็ทานไปนะครับ พอกินเสร็จเรียบร้อยอ้าว พอขึ้นมาอีกสามปีขึ้นอีกนะครับ พอขึ้นอีกอ้าวผมก็เลยเอ๊ะจะทำไง ก็เลยใช้วิธีเก่าเนี่ยครับ ก็ใช้ยาเหลืองทาแผลสดเนี่ยครับ ยี่ห้อไม่บอกนะครับ ก็นี่แหละขวดสีส้มๆเหลืองๆนะครับ แบบนี้นะครับขวดนี้เลยครับ สีแต่เป็นสีส้มๆเนาะ ครับยาทาแผลสดนะครับ แล้วก็ใส่ cotton bud ทานะครับ ค่อยๆทามันจะเป็นก้อนนะครับเพราะว่าเราถ่ายมันจะแสบนะครับ ขออนุญาตนะขออนุญาตพูดนะครับ เพราะว่าเผื่อ เพื่อนๆนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเป็นอยู่เนาะหรือต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆนะครับ อันนี้แบบว่าเรา ไม่ได้เสียค่าอะไรเนาะอันนี้มันก็ ราคาหลัก หลักหลักสิบเนาะไม่ใช่ว่านะครับ ก็สามารถซื้อมาทาได้เนาะ เป็นครั้งที่สองผมก็มาทาอีกนะครับ ก็ เป็นหัวก้อนเนี่ยเท่านี้เกือบนิ้วก้อยเนี่ยนะครับเป็นเป็นเกือบเกือบเกือบนิ้วก้อยนะครับเนี่ย หัวเท่านี้เลยเนี่ยปากกานี่นะครับเนี่ย เท่าปากกานี่แหละเนี่ย ก็ทาไปเรื่อยๆทาไปทาไปยุบยุบยุบนะครับ ทาไปประมาณสักเกือบเดือนเหมือนกันนะ แล้วก็ยุบยุบยุบก็หายไปเลยครับเนี่ย ครั้งที่สองเนี่ยหายยาวมาแล้วก็เกือบหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปหาหมอนะครับ อันนี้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 ผมใช้เองนะครับ ก็เป็นเรื่องจริงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เรื่องเล่าวันนี้ก็คุยกับเรื่องยานะครับ ก็เกี่ยวกับ ยาทาริดสีดวงที่ว่าทาแล้วหายนะครับ แต่ผมทาเองนะครับ หายจริง ๆ นะครับ ก็ เผื่อเพื่อนๆใครอยากจะเอาลองไปทาก็ ลองทาดูเนาะคนไหนที่เป็นนะครับ เพราะว่าส่วนมากบางคนก็ เป็นกันไม่รู้จะไปทำยังไงบางทีบางคนอายหมอนี่ เป็นริดสีดวงนะครับบางทีไม่กล้าไปหาหมอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นมากๆแล้วเป็นแบบขั้นเลือดแล้วเป็นข้างในอะไรเงี้ยควรไปพบแพทย์นะครับ ควรไปพบแพทย์ ถ้าเป็นข้างในอ่ะ นะครับ เป็น ในทวารเราเข้าไปลึกๆหน่อยอาจจะควรควรไปพบแพทย์นะครับ แพทย์เขาจะมีวิธีรักษาของเขาเนาะอันนี้การรักษาเบื้องต้นนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้โฆษณาเรื่องยาเรื่องอะไรนะครับนี่ก็คือ คือเล่าให้ฟังว่าเคยเคยทำมาแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็วันนี้ใครติดตามก็ เข้ามาดูก็มาชมเรื่องเล่าก็ขอขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับผม